ครับพอแล้วอาจารย์กิติเดชอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
มามาสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เอาเฮ็ดหยังนอกวันนี้ครับอาจารย์
โอ้วันนี้ จะมาปลูก
มีหยังเนี่ยอาจารย์
ผมลงหลายอย่างอยู่เด้ อ่า
โอ้
จะมีฟักทอง
ฟักทอง
แล้วก็แตงโม
แตงโม
ข้าวโพด
ข้าวโพด
แล้วก็ อ่าแตงกวา
แตงกวาโอ้
แตงกวา แล้วก็ ถั่วพู
ถั่วผู้
คือลงแบบผสมผสาน
ผสมผสานเลย
ลงผสมผสาน เพราะว่าผมเสียดายที่หน้าตรงนี้
อ๋อ พื้นที่บ่อาจารย์
พื้นที่ครับ
โอ้
เสียดาย
มองนี่ เฮ็ดนาทุกปี
เป็นหน้าทุกปีครับ
อ๋อที่นี่แต่ละปีกะ
ก็ทิ้งไว้ที่ซื้อครับ
ทีมไว้ได้ซื้อ
ทิ้งไว้ซื้อครับ ปีนี้ก็เลยมีแนวความคิด
อืม ครับ
บอกว่าเสียดาย เสียดายหน้าตัวนี้เพราะว่ามันมี
อื ม
มันมีปุ๋ยมีขี้ปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยคอกปุ๋ย
โอ้ครับ
ต่างๆจากเข้าใส่เขาล่ะมันตกค้างนี่มันเหลือ
อ๋อเหลือตกค้างอยู่
ก็เลย เอาว่าใส่ประโยชน์มันตอนนี้
เอาใส่ประโยชน์
ช่วงระยะประมาณสี่เดือนนี่แหละ
สี่เดือน
สี่เดือนก่อนจะดำหน้านี่แหละ
อ๋อ
ก็เอาเป็นว่า พืชหลังหน้านี่แหละ
แสดงว่าเป็นพืชระยะสั้น
ระยะสั้นครับ
โอ้
อยู่ประมาณสี่เดือน
ตีไรมานี่เป็นพืชระยะสั้นเบิดเลย
อ่า ระยะสั้นครับเพราะว่าถึงหน้าหน้าเฮาก็
อืมอืม
ตัดออกแล้วก็ไถกบ
ครับ
ตอนนี้ก็
เฮ็ดหยังนี่อาจารย์
ว่างสปริงเกอร์
เป็นว่างสปริงเกอร์
ว่างสปริงเกอร์ครับ
ระบบน้ำให้เพิ่น
ระบบน้ำให้เพิ่น
อ๋อ
ซอยเพิ่นน้ำครับ
ครับ เพราะว่าเพื่อความชื้นในดินมันบ่พอ
ครับมันก็คงจะบ่พอล่ะเพราะหน้าหน้าแล้งนี่ก็ มันแห้งแล้งเนาะ
ได้แค่ช่วงแรกเป็นบ่อาจารย์ซอยให้มันงอกซื่อๆก็ยังสิอ๋อนี่อันนี้อันนี้บักโม่เนาะ
แต่จะช่วงแรกครับ ครับแมนแมนครับ แตงโมครับแตงแตงโมครับ
แตงโมโอ้ดีเดไอพี่น้องไอ้นี่ อันนี้อันนี้ข้าวโพดบ่อาจารย์
อันนี้ข้าวโพดครับข้าวโพด
อันนี้ข้าวโพดกำลังขึ้นเนาะนี่
ข้าวโพดแต่จะเป็นข้าวโพดแบบ
ไอ้เบิ่งอ๋อนี่เด้มันกำลังขึ้นนะ
โพดข้าวเหนียวได้หลายสีครับ
ปลูกสลับกันเลย
ปลูกสลับกันครับปลูกสลับกันคือคือรวมๆผสมผสานครับ
อ๋อ สลับ ไขว่กันไปเลย โอ้
ก็คือใส่พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์อะไรดี
อันนี้แตงกวา
อันนี้แตงกวากำลังขึ้นครับ
นี่นี่แถวต่อมานี่เป็นแตงกวาครับครับ
แตงกวาจะปลูก
เพื่อนๆอ๋อนี่นี่อ๋อนี่นี่กำลังขึ้นก็มี
จะปลูกคู่กันไปครับตัวนี้ ครับ
นี่ครับเพื่อนๆนี่กำลังขึ้น
กำลังขึ้นก็มี ขึ้นตัวใหญ่เลยก็มี
สิขึ้นต้นใหญ่นี่ก็มีอ่าแตงกวาอ๋อเดี๋ยวพุ่นผือปูน
ครับอันนี้ ย่า
ยาวไปพุ่น
ย่าไอ้คุณครับย่า พอเวลาเฮาเฮ็ดข้างมันมันก็จะเฮ็ดทีเดียวไปยาวๆไปเลย
อืม ครับครับครับเป็นโซนเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นโซนครับเป็นโซนไป
โซนนี่เป็นโซนแตงกวา
แตงกวาแล้วก็
อ๋อโซนนี่ อ่าถั่วผู้
ผู้
อ๋อเป็นข้างอ๋อ
พวกพวกนี้เป็นข้าง พวกนี้เป็นเป็นเป็นคือว่า
ไม่ข้าง
ไม้ข้าง
อ๋อเฮ็ด
พืชพืชแบบข้าง
อ๋อครับครับครับอืม
อ่า
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นใบเลื่อย
ไม่เลื่อยไม่เถาไปน้ำดิน
ไม่เลื่อยไม่เท้าไปน้ำดินครับผม
ไปน้ำดินข้าวโพดก็ขึ้นไป
ข้าวโพดก็ขึ้นมาเป็นต้นแค่นี้
อ๋อ ย่าวไปผุ่นอีก
ครับ
กะพวกอ่าฟักทอง
ฟักทอง
ไล่ไปหุ่น
บางส่วนก็ขึ้นได้ครับ
บางส่วนขึ้นนี่แหละโอ้ครับครับไปเบิ่งที่มันลงก่อนเนาะ
บางส่วนก็ขึ้นอ่า ลงก่อนลงก่อน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ก่อนก่อนจะก่อนจะไถ
อืมอันนั้นคือชุดแรกเลย
ชุดชุดแรกครับ
ชุดแรกชุด ชุดแนวคิดเอิ้น
อ่าชุดต้นชุดต้นต้นคิดเลยตอนนั้นเพราะว่า
อ๋อ
ขุดแค่ขุดได้ซื้อบ่ได้ไถครับ
อันนี้คือบริไทยเลย
บ่ได้ไถขุดหลุมนี่ซื้อ
อ๋อครับครับ
อันนี้คือขุดหลุมซื้อ
นี่พี่น้องครับเบิ้ง นี่คือหน้าที่เพิ่นเฮ็ดหน้า
นี่ครับนี่ยัง
นี่บ่ได้ บ่ได้ไถเลย
บ่ได้ไถเลยยัง
อ๋อเป็นเดิมเดิมเลย
อันน้ำเดิมยังเป็น
ยังมีตอสั่งตอเฟืองเขาอยู่เนาะ
ยังเป็นตอเฟืองอยู่ครับแล้วก็ลองขุดเบิ่ง
ครับ
ซึ่งมันก็งาม เบิ่งแล้วก็เออมันได้ผล
อืม ได้ผลเนาะอาจารย์เนาะ
มันได้ผลก็นี่ดีปลูกตอน ช่วงเกี่ยวข้าวใหม่ๆ
ตอนเกี่ยวเขาใหม่ๆ
เกี่ยวข้าวใหม่พอดินยังยังมีความชื้นอยู่
โอ
แล้วก็ปกปุ๋ยยังตกค้างอยู่นะครับ
้ ครับครับ
มันก็เลยงาม
อืมอืมอืม
กำลังกำลังออกเห็นไหมกำลังแท่งยอด ออกไปครับนี่กำลังงามอันนี้รุ่นแรกเลย
โอ้ อันนี้คือรุ่นแรก
รุ่นแรกครับรุ่นแรกเลย
รุ่นแรกรุ่นแรก
รุ่นแรกเลยอันนี้ฟักทอง
โอ้ฟักทองเนาะโอ้ยเขาทาแล้วได้พี่น้องครับไก่โอ้มันเริ่มจอดอกก็ได้นั่น
ครับฟักทอง ครับก็เริ่มเริ่มจะจะจะมีแล้วครับเริ่มจะมีแล้ว
นั่น ไก่แล้วไก่แล้ว ปลูกพืชหลังนา
หลังนา
โอ้อาศัย ปุ๋ยตกค้างจากหน้าเขา
ปุ๋ยตกทาง จากหน้าเขาครับ
ความชื้นในดิน
แมนครับแมน
อืมลดการใส่ปุ๋ยลงไปแน่เนาะ
ครับ จะควบงอกจะเร็ว
อ๋อ
เร็วเพราะว่าดินมันชื้น
มันดินมันชื้น
อ่าถ้าปลูก สาแน่เดือนมกราคมสิ
อืม
อ่ามกราหรือปลายธันวานี่ ดินก็เริ่มจะแห้งแล้ว
แห้งแล้ว
หรือจะแห้งแล้ว
อ๋อแสดงว่าพี่น้องถ้าจะปลูกพืชหลังนานี่ต้องเฝ้าปลูก
ต้องฟ้าปลูกครับพฤศจิกาเขาเกี่ยวเขาหมดนี่
ปึ๊บ
ปลูกเลยครับ
อืมเอาเลยไว้ที่นี่
เอาเลยครับ
ความชื้นในดินยังเหลืออยู่
ยังเหลือครับยังเหลือชื้นๆครับปลูก
เอ่อ
บ่ต้องรดน้ำเลย
เฮาสิบ่ได้หัวน้ำเนาะ
บ่บ่ต้องรดน้ำมันงอก้
โอ ครับอีกอย่างหนึ่งก็หญ้าก็จังบ่นี่ขึ้น
งอกเร็ว หญ้าก็จะมันคืนครับ
บ่ทันได้มาแย่งปุ๋ยเฮา
แมนครับ
ถ้าปล่อยไปปึ๊บเดี๋ยวหญ้าขึ้นแล้ว
ครับ
ปุ๋ยเบิดแล้วไปที่นี่
ปุ๋ยไปแล้วปุ๋ยไปแล้ว
อ๋อครับครับ
นี่แหละคือหลังหน้าต้องเฝ้าเฮ็ด
โอ้ ครับ โอ้จากนั้นก็เลยเลยมาต่อตรงนี้
ก็จะมาต่อยอดตรงนี้ครับ
โอ้พื้นที่หลายเติบเด้อครับเพื่อนๆนี่นี่นี่โอ้นี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดดีหลายนะครับก็เพิ่มกิจกรรมไปเรื่อยๆเนาะ
ต่อยอดตรงนี้ครับ ครับก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับเพราะว่า
เพิ่มกิจกรรมทดลองไว้นำ
ทดลองไปนำทดลอง
ก็ดีอย่างหนึ่งเพื่อนๆที่ติดตามรับชมอยู่ก็สิได้เบิ่งว่าอ๋อเฮ็ดได้อยู่ตัวนี่เนาะ
ก็ ก็มีแนวคิด
ระบบการว่างระบบน้ำก็บ่ได้
ใช่ บ่ได้ยุ่งยากครับ
บ่ได้ยุ่งยากเนาะ
ครับบ่ได้ยุ่งยากเลยผมก็ใส่สปริงเกอร์แบบง่ายๆ
สายยางนี่เด้เพิ่นก็ตองสิแหละพี่น้องครับ
บอกอยากอยากไปทางไหนผมก็แยกเอา
นี่ครับเพิ่นใส่แบบนี้เด้อ
แบบสี่ทางสินะ
อ๋อเป็นแบบสี่ทาง
แบบสี่ทาง
พูด มองเขาปลูกไปได้เขาก็อ่าดึงสายออกไป
ก็ดึงดึงสายไปผมจะบ่เฮ็ดแบบท่อ พี วี ซี
ครับครับ
เพราะว่า ถ้าเดินท่อ พี วี ซี มันเฮ็ดแบบคือว่ามันมาตรฐานมันตายตัว
มันตายตัวเกินไป
เวลาลื้อออก มันบ่ได้เพราะว่าเขาต้องเฮ็ดหน้านะ
เฮ็ดยากเนาะ
เฮ็ดยากลื้อออกมันต้องมาตัด
อ๋อ
แล้วมันยากมันมันเสียนำเสียของ
เอานี่ครับพี่น้องครับเอาสายยาง
สายยางครับ
มาแทนสายสายเมนสาย
อ่าพี วี ซี
พี วี ซีนะครับ
ครับ ก็มาเสียเขา
พอ พี วี ซี ประเทศเฉพาะตรงนี้
ครับ
ขาตั้งละบอกยังไงซะ
ครับ
ที่ประเทศเอาไว้สำหรับตั้ง
เวลาเฮารื้อเฮาเซาเฮาเซาเฮาเซาปลูกเนาะก็ถอดสายยางไปม้วนไปเก็บไว้
อืม เก็บเก็บไว้
ไปเฮ็ดปีหน้าต่อไปตัวนี้ก็ไปเก็บ
อ๋ อ ตัวนี้เพื่อเอาไปใส่ประโยชน์ได้อีกคือกัน
แม่นครับ ตัวนี้ก็ย้ายได้
อ๋อนี่นี่นี่อ๋อ
ตัวนี้คือมันข้อดีมันย้ายได้ครับ
กะกะโอ้โอ้ครับ
มันย้ายได้เพราะว่าบ่ถือ น้ำบ่ถือหม้อนี่เฮาก็ย้ายลักไป
อ๋อ
นี่ คือตัวนี้
น้ำบ่ถึกบ่บ่ถึง
บ่ถึง
บ่ถึงก็กระจายไป
อ่าบ่ถึงคือจังตัวนี้อ่าเอาน้ำมันบ่ถึง
เออ อ่า
ก็ถอดมาก็ย้ายไปหม้องใหม่
ครับครับ
ประมาณนี้นะครับคือเฮ็ดแบบ
อืม
ใส่งานแบบว่า สบายๆเลย
สบายสบายเลย
สบายๆเลยครับ
ถ้าท่อ พี วี ซี ก็ โอ้เป็นเรื่องใหญ่
โอ้ยากครับต้องมาใส่ขอต่อตัดต่ออีก
ครับครับ
ซึ่งตัวนั้นมันวางระบบแบบว่า
อืม ติดกาวอีกเพราะว่า
แม่นมันมาตรฐานเออระบบมาตรฐาน
อ๋อ
ซึ่งเฮาเฮ็ดกับพื้นที่
ครับครับครับ
พื้นที่เฮาแบบนี้เพราะว่าเฮาเฮ็ดแต่ระยะสั้น
มันเป็นถาวร
แม่นครับ
มันเป็นพื้นที่ถาวร
ครับมันเป็นระยะสั้น
พอถึงฤดูเฮ็ดเข่าก็
เฮาก็
ทำนาเหมือนเดิม
แม่เฮาก็ยกเลิกไปตัวนี้เฮาก็เก็บ
อ๋อครับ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 
เก็บไป มาเฮ็ดปีหน้า
เห็นว่าต่อไปนี่สิทดลองระบบน้ำบ่อาจารย์
ครับตอนนี้ผมก็สิลองระบบสปริงเกอร์เพราะว่ามื้อนี้วางสปริงเกอร์อีกเส้นหนึง
สเปอร์ อ๋อ น้ำเฮานี่เป็นน้ำจากเอียงครับ
น้ำบาดาลครับ
เป็นน้ำบาดาล
น้ำบาดาล
ใส่
ใส่ปั๊ม
ใส่ปั๊มเนาะใส่ปั๊ม
ตัวนี้ใส่ปั๊มอ่าหนึ่งแรง
หนึ่งแรง
หนึ่งแรงครับ
อ๋อเป็นปั๊มขนาด
หนึ่งแรงดูดขึ้น
หนึ่งแรง
อ่าจะแรงจะบ่หลายปานไหน
ครับอืม เดี๋ยวจักหน่อยอาจารย์เพิ่นสิลอง test ได้ครับพี่น้องครับเพิ่นสิ test ระบบน้ำ
ครับ ก็ถึงว่าง
อาจารย์ลอง test ระบบน้ำมั้งครับต่อแล้วบ่ครับ
ครับต่อเรียบร้อยแล้วเส้นนี้ต่อเรียบร้อยแล้วสิลอง
ฝากให้เพื่อนๆเพื่อนได้รับชมระบบน้ำนิดนึงว่ามันไปไกลขนาดไหนเนาะ
ครับได้ครับ
นี่อาจารย์เพิ่นกำลัง test ระบบน้ำอยู่ครับ นี่กำลังกำลัง test ระบบน้ำอยู่ ว่ามันถึงไอ้ แถวที่เพิ่นปลูกบ่นะนะครับนี่ฮะ ระบบน้ำสปริงเกอร์ตัวนี้เพิ่นต่อไว้ห้าหัวด้วยครับเพื่อนๆครับ ก็จะย่าวไปทางนู้นเลย นะฮะย่าวไปแถวที่เพิ่นปลูกไว้ อ่าสปริงเกอร์ตัวนี้อ่าแรงกว่าหมู่ เพิ่นอยู่ต้นสาย นี่ครับ ต้นสายเนี่ยพี่เพื่อนๆเห็นเห็นบ่ครับ ที่เพิ่นปลูกเอาไว้ นู่นนะฮะ สุดนู่นเลย เดี๋ยวผมสี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเบิ่ง นู่นเลย เสาเพิ่นนี่ครับ มองที่เพิ่นปลูกเอาไว้ ปลายสายตัวนี้ถึงแล้ว ที่นี่เหลืออยู่หัวสายแล้วเพื่อนๆครับ นู่นนี่ อ่าตัวนี้ก็ถึงอันนี้ก็ถึงคือกัน นะครับ อันนี้แถวถั่วผู้ถั่วผู้ ที่ปลูกถั่วผู้ นี่ อ่อนแน่จะเป็นสายหนีอ่อนนิดนึง ยังบ่ถึง ไปสายพอถึงเนาะอาจารย์เนาะ ยัง
ปลายสายยังไม่ถึงครับ
ยังยังอ่อนนิดนึง
เมืองเหลือ นี่ได้ครับมาเบิ่งยังไม่ถึงเหลืออยู่นิดนึง
เอาเอา เกือบเกือบถึงล่ะ
เกือบถึง
นี่นี่
ถึงถึงนี่ครับ น้ำจะวิ่งถึงนี่
<laughs> น้ำถึงนี่ครับเพื่อนๆ
อ่ามันก็เหลืออยู่
เหลือตรงนี้เหลือเหลืออีกเนี่ยครับ
นี่ครับเหลือตรงนี้ ครับเหลืออยู่ตรงนี้
ปลายหลุมเพิ่นนี่
ปลายหลุมนิดสี่หาหลุม
ไม่ถึงไม่ถึง
ก็ตรงไปขยับ
ปรับแก่ตัวนี้เนาะ
อ่าปรับแก้ตัวนี้ครับ
มีทางเดียวคือแรงดันมันบ่พอ
เพราะว่ามันปลายสาย
มันไปสายก็ต้องขยับมานี่
ขยับมาครับผม
เอามาใส่ลักนี่
ครับขยับมาอีก
เอาเอา ครับเพื่อนๆต้องปรับแก่กันนิดนึงมันตั้งไกลโผดเพราะว่า แรงดันน้ำเพิ่นอยู่ปลายสายหัวที่หาพอดีน้ำบ่ถึง แต่ตัวอื่นได้เบิดอยู่ ก็จะต่อต่อสายยางออกมาอีกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับแมนต่อสยางมา
ตัวนั้นมันสายยางหาเมตร
หาเมตร
ต่อมาอีกจัก
ต่อมาอีกครับก็สีถึงพอดี
เกือบสองเมตรถึงพอดีไปที่นี่
ถึงพอดีครับ
อ้าวนะครับถึงพอดีก็
นี่แหละครับคือเฮ็ดหางานเลยแบบเฮ็ดหาเอา
แก้เอาเนาะปรับปรับแก้
แก้เอาแก้เอาตามหนางาน
เพราะว่าเฮาบ่ฮู้แรงดันของมัน
ครับผม
ครับอันนี้ก็คือถ้าเซตแถวนี้แล้วปุ๊บก็ไปว่างต่อแถวนู่น
ครับว่างต่ออีกแถวหนึ่ง
แถวหนึ่งถ้าครอบคุ้ม สปริงเกอร์น้ำมันวิ่งไปหากันปุ๊บก็สบายละ
ครับมันสวิ่งไปไปจอดกัน
ครับ
ไปถึงกันพอดี
ไปจอดกันไปชนกัน
กับกับพ่อแล้วครับที่นี่กับพ่อแล้ว
เปลี่ยนตาปลายสายนู่นเวลาจะสลับสายก็ไปเปลี่ยนอยู่นู่น
ไปเปลี่ยนตรง
อ่า
เอาเม่นเขา
อันนี้พ่อแล้วก็ไปต่อเขาทั้งนู่นกับเขาเม่นมาทางนี้
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็หมุนโอ้ครับ ก็ถือว่า เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับของการปลูกพืชหลังนา นะครับของอาจารย์กิตติเดชบ้านสวนเกษตรแสนสุขเพิ่นมีแต่แนวมาเฮ็ด แล้วก็ผู้จัดการผู้จัดการเกษตรก็พยายามมาเบิ่งนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับผู้ที่มักเฮ็ด เกษตรเนาะ
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางไปนะครับเพื่อนๆก็มีความเพลิดเพลินไม่น้ำกันนะเนาะผมว่านะครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์กิติเดชได้หลายอีกคลิปหนึ่งนะครับขอบคุณอาจารย์ได้หลายครับ
เป็นแนวทาง ครับ
ก็หวังว่าคิดเพื่อนๆนะครับที่รับชมอาจจะนะครับ
ครับผม
มีได้ประโยชน์นะครับบ่มากก็หน่อยนะครับก็หากเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมด้วยครับเด้อกดถือใจกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ได้ด้วยครับจะได้บ่พลาดคลิปใหม่นะครับคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์กิติเดชมากๆครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ